ใช่ไหม
ครับแข้งครับเตะ
ฮะ
ขวา
อ๋อสองแรกเป็นไงบ้างสองสองแรก
ยกแรกก็ยังไม่มีอะไรครับ
ยังไม่อะไร ยกสามนี่จังหวะจังหวะที่เราได้อะก็คือหมัดใช่ไหม
หมัดต่อยโชว์หมัด
อ๋อปากกระต่อย
มีอาการ
ยกสี่นี่กะ กะกะน็อกเลย
แล้วกะจะน็อกครับแต่ก็ไม่น็อก
โอ้โห ห้าก็สบายสบายแล้วนะไม่มีปัญหา
มายอมครับ
วันนี้ล้างตาได้สำเร็จแล้ว มีอาชีพจากพี่จุ๋มไหมจากทาง
จากอุบลเตียขบวนน็อกครับยังไม่รู้ครับ
เท่าไหร่ อาจยังไม่รู้แต่มีแน่นอนใช่ไหม
มีอาชีพเขามาบอกก่อนชกสองหมื่นครับ
อ่าสองหมื่นบาท
เขาบอกนายกอีกสองหมื่น
งวดแรกเนี่ยเราไปแพ้ไง
แพ้แข้งซ้ายครับไปรับแข้งซ้ายเยอะ
ที่ไหนที่ทอปะ
ที่ดอนเมืองครับ
ที่ดอนเมืองนะไปเอาไปรับแข้งซ้ายแต่วันนี้นี่มา ล้างตาที่บ้านเลยนะ สำเร็จเลย
วันนี้ถือว่าแจ้งเกิดไหม แพ้มากี่ไฟต์
ไม่ชนะมาสามครั้งครับเสมอครั้งหนึ่งแพ้ครั้ง
เป็นไงบ้างความรู้สึกแจ้งเกิดสำเร็จแล้ว
ดีใจครับผมที่บ้านด้วยคนมาเชียร์เยอะ
ความมั่นใจเป็นไงเริ่มกลับมายัง
จับครับ
อยากแก้มือใครที่แพ้มาสามไฟเนี่ยอ่ะอ่ะ นี่รายแรกกันนะ
ครั้งแรกที่แพ้ไอ้ที่ครั้งแรกเสมอครับ
เสมอ
ที่ชอบครับ
มีมีแพ้ใครมานอกจากนอกจากล้างตาสำเร็จเนี่ยมีใครคนนี้ป่ะ
แพ้แพ้คนนี้แล้วก็แพ้เพชรหนึ่งครับ
เนี่ยไอ้หนึ่งคนไหนคนไหนคนหนึ่งเนี่ยมาด้วยไหมเหรอ
เพชรหนึ่ง ไหนเพชรหนึ่งคนไหนเพชรหนึ่ง เอ้าเราเราอยู่เราอยู่ในเครือเดียวกันจะชกกันได้เหรอ
เชียร์
ฮะ
ผมมาเชียร์
แล้วอ๋อเพชรหนึ่งเราเคยชนะมา เราคาใจเพชรหนึ่งไหมเนี่ย เอ้าเป็นเพื่อนกันเอ้าทำไมเราได้มาเชียร์เพื่อนเพราะอะไรยังไง ฮะ เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันแต่ว่าบนเวทีเนี่ย
เวทีเป็น
บนเวทีเป็นเป็นลุยลุยกันเนาะเป็นธรรมดาแต่ลงมาเป็นเพื่อนกัน ถ้าเกิดจะเจอจะเจอกันเป็นธรรมดากันอีกได้ไหมสักรอบหนึ่ง หรือแล้วแต่
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วเพื่อนบอกว่าไม่ต้องแล้ว เป็นเพื่อนกันแล้วนะเอาเอาฝากแฟนมวยติดตามหน่อยเอา
ก็จะทำให้ดีต่อไปเลยครับ
เอาล่ะครับ
ฝากฝากฝากเชียร์ต่อไปนะครับ
อายุเท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดปีเองนะครับโอ้เห็นเพื่อนชกวันนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ดีครับ
ฮะ
ดีใจครับเอาดีด้วย
ใจดี
ใช่มันของเป็นหนึ่ง
เขาสอนหมัดเขาสอนหมัด
ตอนมาตอนมา
เหรอ สอนหมัดด้วยเอาละครับนี่คือเพชรหนึ่งนะชนะเมื่อวานนี้ช่องเจ็ดสีโอ้โหเอาเอายินดีด้วยครับไป